ไปเลยครับ
โอ้ออกแล้วออกแล้ว ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่กับผมเอ็กซ์ดัมซิ่งครับ อ่ะนี่ก็ยังติดตามภารกิจการ รื้อถอนหรือเปล่า <laughs> การ รื้อซากเจ้าโกปิโก้ครับ ขายเศษเหล็กครับ นี่ก็ตรงนี้ก็กำลังถอดบุ้งกีออกครับ หงาย บึ้มบึ้มบึ้มได้แล้ว อ่ะดูช่างถอด สายไฮดรอลิกต้องระวังนะครับอันตรายเมื่อกี้พุ่งใส่ไปแล้ว เปียกทั้งตัวเลย นี่ครับ กำลังแยกชิ้นส่วนอยู่ครับอู้
นี่มึงขยับเลยโอ้โหขยับเลย ขยับไม่มีหรอก เฮ้ยอย่าเลย ทำไมจับมึงไม่พูดอย่างนี้หรอก ไม่บอก
นี่ครับ ตรงนี้ก็ตัดแยกชิ้นส่วนไปแล้วนี่เห็นไหมตัดออกไปเลย ขายเสร็จเลยครับ อู้ นี่ ดูน้ำมันไฮดรอลิกพุ่ง
นี่
นี่ช่างก็กำลังแกะครับ
หลุดไปเลย ไหนลองดูดิ
การรื้อชาก
ไม่ใช่หรอกมันจะได้ถอดหัวจิ๋งลงเลยมันจะได้ง่ายไง ถ้างั้นไม่เห็นนู้นมา
นี่ครับ เจ้าคุณปู่ก็เป็นการช่วยครับ
ผู้รู้ ว่าจะมาบ้าผม
เขาตอกอะไร ตอกเอาแท็กออกแล้วครับ ตอกเอาใบแท็กออก
เอ้าเหมือนมาแล้ว
ตอกออกครับ แยกชิ้นส่วน ไปแล้วไปแล้ว
สุดยอด
หยุดยัง
เอาเล็กมา หาน็อตเล็กอยู่ น็อตใหญ่
โอ้โห
เอาสกัดได้วะ
ได้
เฮ้ยเท่านี้ได้วะได้ดีวะ
ถ้าดึงออกนะ ดึงออกก็ล่ะ
ไม่ออกกูกลัวจะมองไม่ออกไอ้เหี้ยไปเหยียบขาแล้วอีกยุ่ง
ช่วงล่าง ยัง
เนี่ยเอา
ได้อยู่นะ
ฟิตเปรียอยู่นะ
ในคอนเล็ก
เอาหน้าตาถอดเลย
เล็กใหญ่ครับตัวนี้
ทางงัดเลยลงมาลงน้ำ ไปยิงไอ้ตัวเล็กๆเดี๋ยวลงกระบนอีก
คอนเล็กเราไปไหนหมดละ
เหยียบกล้วยบอกโอ้โหชิบหาย
ทำไมอ่ะ
เต็มหน้าเต็มตา
อ๋อก็ว่าเขาล้อมสวนไว้
จะไปบอกได้ไงผู้รู้โอ้
อ่า
ไปบอกก็ว่าสอน
ทำไมอ่ะบอกก็ร้อนสวนไว้ก็ไม่เชื่อ
ใช่มึงไปหยับนู่นไงกูก็ปื๊ดเลยดิ
บอกให้เหลือตกอ่ะ เอาก็พูดเลย
มึงขยับ
นี่ครับ
ยัง
เอาใบแท็กออกครับ ตอกริมอ่ะ
ออกง่ายกว่านะเชื่อ
แตกแล้วพี่รอยเชือก
ดีแล้ว
ดีไม่ดีไงถอดได้
สบาย
ว่าแต่ถอดยากนี่แหละ
เดี๋ยวเล่นดีกว่า
เฮ้ยหยุดไว้นอนตื่นนึง
ที่ใหญ่ไปก่อน
เอายังเอ๊ะ ออกแล้ว
น่าจะหลุดแล้ว
หลุดแล้ว เอาอะไรงัดดิ แป๊บงัดตัว
มันยังอยู่ นี่ก็มันยังงัดอยู่ เนี่ยมันลงอยู่เรื่อยเลยมันลงอยู่เรื่อยเลย
นี่เหล็กส่งเนี่ย นี่เหล็กส่ง
อ้าวมันก็หลุดแล้วดีวะ
ดูยังติดมามามาเลย
เหล็กงัดเรามีเอามาไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ กำลังต่อถอดใบแท็ก ออกไหม
ไหวไหม
หลุดหรือเปล่า
ยังออกข้างเลย
น้ำมันไฮดรอลิกใหญ่ไหลปูดเลย นี่ครับรื้อออกหมดแล้ว ตรงนี้ก็ตัดเลยครับ เศษเหล็กอยู่แล้วโอ้ถ้าเอาไปขายได้เดียวเนาะ มันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ดิ คือว่าทนทานแท้
นี่ไง งั้นก็เหมาให้เขาไปเหมาหมดเลย เหลือแค่กระโปง
โกปิโก้ครับ ไม่ได้ใช้ เครื่องคุณปู่
แล้วพวกบูมพวกอะไรมันหาย
เครื่องคุณปู่ก็เอาเครื่องตัวนี้แหละไปใส่ เนาะ ใช่ไหมใช่ดิเอาเครื่องคันนี้ไปใส่คันนู้น
ปั๊มด้วย
ปั๊มด้วย
ปั๊มพวกอะไร โอ้โยเกตเดอร์ไม่ได้ดูเลยครับ พี่ดินติดยังล้อยางเต็มเลยนะ
ลอง
ไม่ได้แค่ออกเลย
นี่ครับ การรื้อซาก ขายเศษเหล็กครับ ไม่ได้ใช้นะเฮียก็เลยขายครับ ขายเป็นเศษเหล็กไปเลย แต่ ที่แรกถ้า ซื้อไปนี่วางเครื่องก็ใช้ได้แล้วนะ ทำระบบใหม่อะไรใหม่ครับ นี่ครับก็กำลัง ถอดถังน้ำมันถังอะไร โอ้
ลมอ่อนวะ ก็บอกให้กินขนมปังก่อนดีๆไอ้ทั้งหมด
จะตัดเอาเลยครับพี่น้อง
ตัดยกหัวเก่ง
ตัดยกเลย เพราะว่าถ้าจะเอาไปทั้งชุดเนี่ยอาจจะยากนะ ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น
แยกชิ้นส่วนครับ
ก็เสียดาย
เสียดายเด้
ตัวเนี้ย
แขนมันเนาะ
ใช่ เพราะว่า
ทำ
มันยังดีๆอยู่
เสียดายแขนเขาตัดอย่างนี้เลยไหม
ตัดอย่างนี้เลย พูดถึงถ้าเอาไว้คือว่าถอดออกแค่สลักออก แค่สลัก
เอามาสลับเอาไว้เปลี่ยนกับตัวนี้เนาะ
ไม่คือเอาไว้ขาย
ยกสุด
แบบถ้าเขาไว้ขายแบบ บางทีก็อาจจะมีคนสนใจ ใช่โพสต์ขายอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็แล้วแต่นะครับ พูดถึงเราก็ พูดเฉยๆ <laughs>
หาไม่ได้
ความพูดถึง
ใช่แค่พูดถึง
ใช่
ไป
นะฮะ
โอเคครับช่างเบิ้มก็สโลว์งานอยู่คนเดียวครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม